สวัสดีครับพี่น้อง ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยครับมื้อนี้บ่าวทองพามานึ่งข้าวครับ นึ่งข้าวสุกๆร้อนๆสิพาไปป่นปลาเด้อพี่น้อง ป่นปลาดุกแซ่บๆนัวๆนำกันครับพี่น้อง มาติดตามนำบ่าวทองเด้อครับ บ่าวทองเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วครับ
พาไปป่นปลานะครับบัดนี้ มาครับบัดนี้มาติดตาม นำบ่าวทองนะครับบ่าวทองจะพาไปป่นปลาครับมื้อนี้ ปลาดุกใหญ่ๆเลยครับ มีแต่หัวหรอกครับพี่น้อง มีแต่หัวกับหางมัน กลางมันเอาไปผัดแล้วครับ นี่เลยครับ กระเทียมหอมแดง พริกสดพริกแห้ง เสียไปขั่วแล้วก็มาตำนะครับ ผักต่างๆครับผักหอมปีผักหอมบัว ผักชีป้อม ใบผงชูรสก็สิไปลวกครับพี่น้องมาเนี่ย มาครับ มาครับมาเนี่ยไปติดตามครับ ข่าครับ ข่ากับตะไคร้ใส่ลงไปเลยครับ มันจะได้หอมๆครับ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับเพราะว่าเราจะได้ใส่ปลาแดกอยู่แล้วครับ อันนี้ใส่น้ำปลาแดกแล้วครับมันเดือดแล้ว สองช้อน สองช้อนสองทัพพี ให้มันเข้มข้นเลยครับ ปลาใส่ครับบัดนี้ อย่าว่ากันเด้อครับ อย่าว่าปลาอิหยังปลาหยังคือมีแต่หัวกับหาง <laughs> กลางตัวมันก็เฮ็ดเป็นคลิปคือกันล่ะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกเนาะครับ อีกคลิปหนึ่งอะ นี่ครับปล่อยให้มันเดือดจั่งซี้ครับ ประมาณจัก สิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับ อย่างเดือดเลยครับ นี่ก็น่าจะสุกแล้วครับบัดนี้เราก็ ปรุงให้มันเย็นแล้วก็เราไปแกะ ตำนะครับบัดนี้ บัดนี้เป็นรายการมา คั่วกระเทียมคั่วหอมคั่วพริกดิบนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ส่วนพริกแห้งเอาไว้ทีหลังครับ จั่งค่อยใส่ใส่หมู่ คั่วประมาณจักสองสามนาทีก็พอครับ มันสีมันหอม สุกแล้วครับ เรียบร้อยอันนี้ก็คั่วเรียบร้อยครับ นี่ครับบักพริก ลงไปครับ รับรองจวด ตำครับ กระเทียมครับ ใส่ลงไป หอมแดงครับ ยั่วสิมันให้มันแตกๆสักหน่อยครับ เนื้อปลาครับลงไป ใส่ลงไปครับ เบิ่งดูครับ มีหอดตับพี่น้อง ใส่หอดตับ ใส่ลงไปเลยครับ ปลาใส่ไปแล้วยั่วพี่น้อง ยั่ว ปรุงรสครับ แนวเก่าครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาครับ อย่าบุ่มใส่หลายนะครับใส่จักหน่อยก่อน พอเราเสียวน้ำปลาแดก นี่ครับ น้ำปลาแดกกับน้ำปลาแดกที่เราต้มนะครับ ใส่เลยครับ คันอยากมันข้นก็อย่าใส่หลาย นี่บ่าวเท่านี้ ใส่สองช้อนใส่สองทัพพีพอ จากนั้นก็ คนนะครับ ใส่อีกทัพพี ซอย ซอยไว้แล้วเรียบร้อย ใส่ลงไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ถ้วยเลยครับ ไปครับอันนี้ มาแซ่บมานัวนำกันบ่าวกับน้ำบ่าวของทองนะครับ ข้าวแลงครับพี่น้องมาเนี่ย ไปเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวทองเก่าแล้วครับ มื้อนี้บ่าวทองสิพามา กินป่นปลาครับพี่น้อง กับลวกผัก ป่นปลาดุกครับ อาหารบ้านๆคือเก่าครับ ป่นปลากับลวกผัก ผักอันนี้ก็จะเป็นผักผงชูรส ผักผงนัวพี่น้อง อันนี้ครับบักม่วงครับ ม่วง หมากผักเกษตร ยอดผักเกษตรครับ เอาครับเบาๆหลายครับ ซิมมันก่อนเนาะครับ เขากล่องใหญ่คือเก่า เต็มกล่องเลยครับ อ่าครับ เบาๆหลายครับ คำใหญ่คำตาสวดคือเก่าเด้อครับ อย่าจำครับ คุยเอา บ่คุยก็สดแล้วครับ มันจั่งแซ่บ ผักคุณนางเลิศ ขาดบ่ได้พี่น้อง ทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อครับ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้พ้อคลิปใหม่ๆของบ่าวทองนะครับ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันครับ สิได้ผ่านกดไว้ๆครับพี่น้อง กำลังใจให้กัน คำใหญ่ๆคำตาสวดคือเก่า
แซ่บหลายครับพี่น้อง แซ่บจนได้ เกลี้ยงถ้วยเลย ได้ยกถ้วย ตุ้ยเอาเลย แซ่บคัก สำหรับคลิปนี้บ่าวทองขอฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนเนาะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ